บอก
เดือดร้อนเหลือเกินไอ้เฟรมไอ้ห่าต้องมาแวะรับเนี่ยมันบอกอยู่วัดอะไรเนี่ย
วัดวิบูลอะไรไม่รู้ค่ะพี่
แล้วเข้ามาลึกมาก
นั่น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 
แล้วมารถเสียตรงนี้
นั่นครับแล้วเพิ่มเข้าไปเลย
พี่
เออโน่นโน่นโน่น
โอ้ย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 
ไอ้เฟรมกูมารับมึงแล้ว กูมาช่วยมึงแล้วไอ้ห่า
รถผมต้องซ่อม
แล้วผมก็ต้องมานั่งรอพี่อยู่เนี่ยยุงก็เยอะ
ไหนยุงกูไม่เห็นมียุงสักตัว
ตัวเบลเลอร์พี่ยุงอ่ะ
ไหน
ยุงบ้านผมตัวเบลเลอร์
ไหน ไม่เห็นมียุงสักตัว
ไม่ได้ยินเสียง
มึงก็พูดไปเรื่อยกูยังไม่เห็นมียุงสักตัว
พี่ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ฮะ
พี่ได้ยินเสียงไหม
ไม่ได้ยิน
เห็นฉันหรือยังฉันอันตราย
อะไร
กูยังไม่รู้เลยมึงตัวอะไรเนี่ย
กูว่ายุงเนี่ยเดี๋ยวแม่งจะปีชงแล้วก็จะคว่ำลงมาอีกไหนไหนมึงตบยุงเนี่ย
ตบยุง
ไอ้แบงค์อย่างนึงที่กูจะบอกนะตอนนี้กูเห็นเกงในมึง
เห็นเหรอ
และชุดมันยืดจนแบบ
แต่เราหับจริงๆนะพี่วันนี้เราบอกว่าเป็นเออทีมยุงลายอะไรอ่ะหนูดูจริงๆหมาลายไหมตอนนี้ ถ้าเอาตัวนี้ออกอ่ะซีบ้าเลยอ่ะ
แล้วฟังนะคนที่ดูเหมือนยุงกว่า
อ๋ออันนี้เขายังเป็นลูกน้ำเข้าใจไหม
วันนี้กูพามึงมานะเพื่อที่กูจะบอกว่ามึงเนี่ยจำเป็นต้องแก้ปีชงเราจะพาเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านข้างในเป็นไปช่วยเขาเรียกว่าให้เขารอดพ้นจากไข้เลือดออกและบุญนี้จะส่งให้มึงเป็นไงชีวิตมึงที่ไม่ได้อยู่กับกูไปเจอเจออะไรมาบ้าง
เดี๋ยวทางท่านจัดให้
ล่าสุดดูสตอรี่เป็นยังไง
มึงส่งรถมาชนคันหนึ่ง
แล้วทุกคนครับคุณจำเทปที่เราไปกู้ภัยได้ไหม
สัญญาเลยพี่สัญญาเลยหนูจะใส่หมวกกันน็อกทุกวันเลยพี่อย่าพูดไปมันจะมีใครกล้าไม่ใส่หมวกกันน็อกอีกหรือวะ
แล้วคนที่เขาไปช่วยเหลือมึงนั่นคือ
ก็พี่พี่กู้ภัยนั่นแหละ ผมขอโทษครับผม
แล้ววันนี้กลับมาเจอน้องแบงค์อีกหนึ่งครั้งนะครับ
เฮ้วีกลับมาแล้วค่ะทุกคน
เออทุกคนครับยุงลายเนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่อากาศมันร้อนโลกก็ร้อนมันทำให้ยุงลายเนี่ยมันตอนนี้มันเจริญเติบโตขึ้นมากๆเลยและก็วัฏจักรชีวิตมันยาวนานขึ้นด้วย
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยคุณปปกูล
พี่หนูรู้คือคือรู้ไหมว่ายุงอ่ะไม่ชอบอากาศหนาวอากาศหนาว คือยุงอ่ะมันไม่ชอบอากาศหนาวด้วยพี่เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเวลาอากาศหนาวอ่ะมันทำให้ยุงอ่ะเลือดเดินไม่ดี เลือดของยุงอ่ะมัน
โอ้
ไม่ทุกคนความรู้คือเลือดอ่ะมันยุงจะเดินไม่ดีอ่ะแล้วยุงจะเหมือนเป็นเหน็บอ่ะจริงๆพอยุงพอยุงมัน
ฟังนะแล้วอย่างนี้สวิตเซอร์แลนด์ไม่มียุงเลยดิหน้าหนาวอ่ะ
ที่กูไปกูไม่เจอนะ
เฮ้ย
จริง
จริงป่ะ
แล้วพอเหมือนพอเลือดมันเดินไม่ดีใช่ไหมมันก็ไม่มีแรงบินพอมันไม่มีแรงบินมันก็ไม่มีแรงไปเจาะเลือดมันก็ไม่ได้กินเลือดมันก็เลยตายเร็วแล้วพอพออากาศหนาวยุงตัวผู้มันก็ไม่มีแรงผสมพันธุ์นึกออกปะไม่มีเลือดอ่ะ
อันนี้เขาพูดความจริงหรือเขาพูดไปเรื่อยคะเนี่ย
สวัสดีครับเราไปคันนี้กันเหรอ
สวัสดีค่ะ
คือรถพี่จะไม่พลิกไปอีกด้านหนึ่งเหรอฮะ
อันนี้ขึ้นได้คนเดียวพี่ขึ้นเลยครับ
ขึ้นได้คนเดียวผมขึ้นได้เลยเหรอ
อันนี้รับพี่โดยเฉพาะเลยครับ
โอ้โห
ได้คนเดียว
ปกติที่นี่ยุงเยอะไหมพี่
ก็มีบ้างครับ
ตัวใหญ่ไหม
เนี่ยครับ
ถ้าเป็นยุงงี้พี่พี่เจอพี่ตบไหมเนี่ย
ผมก็จะฆ่าหมกป่าเลยครับ
ไปดีกว่า
โอ้ย ว้าว ขออนุญาตขึ้นก่อนนะครับ
ต้องสอนรถพี่ตาแล้วรถพี่ตาไม่พัง
อันนี้คืออันนี้คือพี่ตาเหรอฮะสวัสดีครับยังไม่ได้เริ่มต้นไปไหนก็ด่ากันซะแล้ว ยังไม่ได้เริ่มจะไปทำอะไรเลยยังไม่ได้ดูสุขภาพอะไรชุมชนเลยหาว่ากูจะทำรถเขาพังอีกแล้ว นี่ประธานชุมชนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งของเขาพี่ตาเป็นใครนะพี่
อาสาสมัครสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครค่ะ
โอ้ย
หนูรู้จักพี่เขาพี่เขาทำอสสมาหลายสิบปี
ยี่สิบเอ็ดปีนะไม่ใช่สิบเจ็ดปีในในนั้นอ่ะในนั้น
อ๋อพี่เหรอคะ
จำเป็นจะต้องรู้เรื่องราวแบบนี้ไหมพี่เขาจะทำมานานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ขอแค่รู้ว่าเขาสามารถที่จะช่วยเหลือชุมชนได้หรือเปล่าเรื่องยุงลายตอนนี้กลัวยุงลายมากเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะชุมชนลำตะมีพัฒนาวันนี้เราจะมาพร้อมกับเรื่องไข้เลือดออก เออ โอ้มีป้ายมาประท้วงด้วย
เฮ้ยไปไปมาเชิญชวน
ไอ้ที่เขายืนอยู่เนี้ยคืออะไรแม่
อ๋ออันนี้คือมาตรการกำจัดลูกน้ำยุงลายก็คือหนึ่งปฏิบัติอย่างไรปฏิบัติสม่ำเสมอปรับปรุงสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องเก็บให้เรียบอย่างนี้ก็ยังใช้ไม่ได้เด้อแล้วก็
อันนี้บ้านใครอะพี่
ปล่อยบ้านพี่ตา
อ้าวเดี๋ยว แล้วบอกใช้ไม่ได้อย่างนี้ยังใช้ไม่ได้นะแต่บ้านใครบ้านหัวหน้าเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้ทำไปพร้อมกันนะ
ครับผมแล้วก็ปล่อยปล่อยปลากินลูกน้ำเช่นอย่างในเรามีอ่างน้ำอย่างนี้ก็คือเราปล่อยปลาหางนกยุงไว้
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำในแจกันสมมติว่ามีแจกัน
สงสัยอย่างเดียวเรื่องเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนยังไงบ้างนะฮะมันแบบเปลี่ยนน้ำ
โอ้ยแล้วละกอขอวออะไรไม่เอาเลยเหรอ
พูดได้คำเดียวว่าลืมลูกลืมเมีย
ไม่อันแรกเข้าใจอันลูกน้ำยุงลายเนี่ยเห็นเห็นรูปเลยรู้ปฏิบัติก็คือรู้
ปฏิบัติรู้
สม่ำเสมอ
ปรับปรุง
ปรับปรุงแล้วก็ปล่อยน้ำปล่อยปลาอะไรเนี่ยเออเปลี่ยนเนี่ยคือเปลี่ยนแฟนไปบ้างยังฮะเนี่ยเปลี่ยนแฟนไปบ้างยังฮะเนี่ยช่วงนี้
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนเปลี่ยนนิสัยบ้างเราอ่ะเราเหมือนเทปเดิมเลย
ไม่ต้องพูดนะ
แล้วก็อันนี้ก็คือแล้วเรามีอยู่ง่ายๆเลยที่ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆคือสามเก็บ
อืม
เก็บพี่ป๊อปหนึ่ง
เอาแล้วเก็บไปหนึ่งแล้วเก็บไปหนึ่งแล้วเก็บสองเก็บสอง
ก็เก็บทีมงานเนี่ยยุงลายนั่นนี่
เก็บยุงลาย
ลงในหม้อต้มยำของเรา
อ่าแล้วเก็บสาม
คือเก็บแม่นี่แหละ
สามกอคือเก็บเก็บขยะเก็บบ้านให้มันโล่งเตียนเก็บน้ำเก็บน้ำเหมือนที่พูดเมื่อกี้เนี่ยที่ปิดอ่ะล่าสุดเลยมีอีกหนึ่งวอ
เฮ้ย
วัคซีน
อ๋อ
ว่าจะว่าอ้าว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 เฮ้ยอะไรยังไงอ้าวอ้าวไง
นี่เลยท่าเต้นครูเกษียณของบ้านแม่กู
ราชการโสดยันเกษียณเกรสีวิชาภาเพียร
เฮ้ย นัดพี่น้อยไว้คนหนึ่ง
นัดพี่น้อย
พี่น้อยอยู่ไหน
เออพี่น้อยพี่น้อย
นี่
จ๋าพี่
ไอ้ไงรายการทีวีวะล่ะ อธิบายผมฟังหน่อยว่าไข้เลือดออกเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหนวะถ้าคนเป็น
ถามว่ามันรุนแรงขนาดไหนคือวัยทำงานนะคะจะมีโรคประจำตัวเนาะคือสมัยก่อนเนี่ยมันมันเป็นเด็กอ่ะก็คือได้รับรายงานว่าคืออย่างเด็กที่เป็นเล็กๆเนี่ยค่ะคือถ้าเวลาเวลาพ่อแม่เขารู้ว่าลูกเป็นไข้เลือดออกเนี่ยค่ะเขาจะไปโรงพยาบาลแต่ของเราเนี่ยคือเวลามี
อยู่ด้วยกันก่อนไหมคะ
มึงเคยแบบมึงเคยเข้าไปในห้องเรียนป่ะแล้วเราเจอครูวิทยาศาสตร์แล้วพอครูเริ่มอธิบายเรื่องแบบตารางธาตุอะไรแล้วเราจะลอยแล้วเราจะแบบ
ลอยละไปละ
อยากรู้ว่าถึงตายไหม
ถึงตายได้เพราะว่าคนเราเนี่ยคือถ้าเกิดมีโรคประจำตัวด้วยวัยผู้ใหญ่อะค่ะถ้าเกิดเป็นอะ
โรคประจำตัวที่ที่ควรต้องระวังคืออะไร
นี่เลยค่ะอ้วนค่ะ
อ้าว
โรคอ้วนโรคอ้วนนะคะ
แม่พูดดีๆนะ
โรคอ้วนแข็งแรง
เป็นหมูตัวที่แข็งแรงนะ
ปัจจัยเสริมมันเป็นปัจจัยเสริมที่จะทำให้มีความรุนแรงได้
ต้องบอกงี้ว่าไข้เลือดออกนะครับยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องป้องกันนี่ชื่อเพลงกูปะเนี่ย เดี๋ยวไปคุยอีกทีหนึ่งว่ายิ่งไม่รู้ยิ่งต้องป้องกันเนี่ยต้องป้องกันยังไงบ้างในชุมชนตรงนี้ไปจ้าจวบ พอเราเจอแบบนี้เราควรต้องทำไงพี่
เราเจอแบบนี้เราต้องสำรวจก่อนค่ะเราใช้ไฟฉายส่องนะคะอ่าเนี่ยเวลาเราเห็นนี่เห็นไหมลูกน้ำเห็นไหม
อ๋อตุ๊บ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 
อ่าดินดอกแดกดอกแดกอยู่เนี่ยค่ะนี่
เนี่ยคือเรามีเป็นวัตกรรมเขาเรียกปูนแดงแสลงยุงเราจะเอาปูนแดงเนี่ยใส่ไปในอย่างเงี้ยก็ใส่ไปสามก้อนทิ้งไว้ปูนเนี่ยมันก็จะละลายขึ้นมาเป็นฝาๆถึงถึงไข่ได้แต่ว่ามันไม่สามารถจะออกเป็นตัวยุงได้มันก็จะเป็นไอ้โม่งตายอยู่ในนี้
แต่แต่อย่างบ้านหนูแม่หนูอยู่บ้านนอกเขาจะชอบแจกอันเนี้ยมันใช้ได้ไหมทรายที่เบสไหม
ทรายอาเบส
ทรายอาเบส
ทรายทิเบต
อันเนี้ย
และไอไอปูนแดงนี่ทำมาจากอะไรแม่
ก็ทำจากปูนไงปูนกินกับหมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ถ้าเกิดว่าตามบ้านคนอ่ะเขาก็จะมีใช่ไหมแล้วก็โยนมันไป
ตุ้งหนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะทำปฏิกิริยาไปสักพักหนึ่งมันก็จะละลายแล้วอย่างถ้ายางรถยนต์เนี่ยยางรถยนต์เนี่ย
ไหนแม่
ใช้
เฮ้ย
เราก็จะใช้พวกทรายเนี่ยไปโยนได้เลย
ยางรถยนต์มันจะมียุงด้วยเหรอ
มีค่ะ
ก็ไม่เห็นแล้วไปยุงจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
ที่ไม่ได้ใช้
อ้าวแม่ไม่บอกอ่ะ
คือปกติเนี่ยค่ะอยู่ในชุมชนเมืองเนาะเขาก็จะใช้ยางเนี่ยแต่วิธีการก็คือเราต้องเจาะค่ะ
ค่ะ
เจาะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันขัง
อ๋อเจาะ
ให้มันระบาย
ระบายได้
ตอนระบายมันระบายยังไงบ้าง
ระบายมือท้อแม่มันไม่ไหวแล้ว
คล้ายๆอย่างนั้นเลย
เออใช่ไหมชีวิตหนูมันเจอไปเยอะรถก็เพิ่งชน
ไอ้ผลน้ำระบายมันจะระบายอะไรประมาณนี้ ใบไม้นี่ก็มีเหรอ
ถ้าฝนตกมาเนี่ยอยู่เกินห้าวันมันก็มีตัวแล้ว
มีแล้วเอาเลย
อันนี้เดี๋ยวเสริมพี่ตานะคะนี่มันเป็นภาชนะนอกบ้านนะคะ
ครับผม
ภาชนะในบ้านของเราก็จะมีอีกพี่ตาให้พี่ตาพาไปดูในบ้าน
อ่ะไปดูในบ้าน
ไปในบ้าน
อันเนี้ยอ่ะถ้าถามว่าคนที่เขาอยู่บ้านเนี่ยมันมันก็จำเป็นจะต้องเปิดแบบนี้ป่ะมันมันปิดมันปิดตลอดก็ไม่ได้นะทำไงฮะ
อ๋ออันเนี้ยปิดตลอดแต่ยุงมันก็เข้าได้นั่นไงมีทาง
มีรูแต่กูอยากให้เห็นนะว่าถ้าอันนี้ถึงปิดฝานะยุงก็สามารถบินเข้าได้เพราะ เพราะแตกรอบข้าง
แม่เอาเทปแปะไหม
เอาจริงป่ะล่ะแม่
เอาใช่ไหมอันนี้อย่างนี้ยุงเข้าได้ไหมต่อให้ปิดฝา
ได้เข้าได้จ้ะ
แล้วหลังบ้านเขามีไหมเนี่ยหลังบ้านเขามีตรงไหนไหม
มีแล้วมีแต่หลังบ้าน
มีค่ะ
มีหลังบ้าน
หลังบ้านก็จะมีโอ่ง
มีมีมีโอ่งนี้
อันนี้ปิดฝาถูกต้อง
เวลาปิดฝาเนี่ยค่ะฝามันฝามันฝามันไม่สนิทค่ะเนี่ยฝามันไม่สนิทมันก็มีโอกาสที่ยุงมันจะบินลงไปได้
นี่เปิดมาเมื่อกี้เห็นเหมือนมีอยู่นะ
เนี่ยค่ะปกติยุงมันจะไข่อยู่ตามขอบอยู่อยู่ภาชนะเหนือน้ำ
ที่ว่า
มันจะ
ต้องมีขัด
อยู่ขอบอ่าใช่เนี่ยแหละ
ไม่แล้วมันจะขัดทุกห้าวันเจ็ดวันมันไหวเหรอแม่
ไม่ขัดก็เราป้องกันเลยแล้วก็โยนปูนใส่ลงไป
อ๋อ
มันไม่มันไม่ได้เป็นแต่ปูนอย่างเดียวนะเกลือแกงเราก็ใช้ได้ผงซักฟอกก็ใช้ได้ที่น้ำเราไม่ได้ใช้แล้วเอาผงซักฟอกไปโรย
อ๋อ แม่แล้วอุปสรรคที่แบบแม่ตาเจอในการทำอสสมีอะไรบ้าง
อุปสรรคสมัยก่อนเป็นเป็นคน
เฮ้ยเพิ่มเพิ่ม
คือคือความร่วมมือความร่วมมือเนี่ยคืออาจจะปกปิดบ้างกลัวว่าเออรู้แล้วจะคนจะรังเกียจอะไรประมาณเนี้ย
เราทำงานมา ยี่สิบเอ็ด ปีแม่ตาเคยรู้สึกท้อใจกับสิ่งนี้บ้างหรือไม่
โอ้โห
ไม่ต้องร้อง
นกอยู่ข้างพี่ตานะคะนกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
ทุกคนครับ พักสักครู่ครับ เล่นละครอะไรกันอยู่ นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
เออ
ท้อแท้มันเป็นเรื่องปกติของของพวกเราชาวอสสเนี่ยเพราะว่าเข้าไปเนี่ยทุกบ้านจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวแล้วพอเราไปบ้านเขาตอนนี้เนาะเขาก็นี่แหละครับรองเท้า
เอาก๋วยเตี๋ยวให้กิน
เปล่าปลาเกิบเข้ามา
อ๋อ เดี๋ยววันนี้เราเราจะลองไปดูด้วยว่าชุมชนที่เวลาพี่ตาเข้าไปเนี่ยเขาเขาจะเป็นชุมชนแบบไหน เออไปดูกัน
บอกแว่
สวัสดีครับพี่พุทธ
สวัสดีค่ะ
พี่จ๋าแล้วแล้วอย่างเงี้ยเราไปเจอมีมีเด็กมีสัตว์เลี้ยงอยู่พ่นได้ไหม
เวลาเราจะพ่นยุงเราต้องแจ้งเจ้าของบ้านก่อนว่าต้องให้เก็บสัตว์เลี้ยงนะคะ
ซึ่งพี่วุฒินี่หน้าตาเหมือนคนที่ถูกแจ้งมาแล้วเลย หน้าตาเหมือนอยู่ดีเราก็เดินมา
ลงมาเลยอ่ะ
เรายินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้วถ้าไม่งั้นโดนพี่ตาบ่น
พี่ชงไอ้เหี้ยมาตายเพราะยากันยุงอีก เวลาที่เรามาดูแลยุงอะไรอย่างเงี้ยครับแฟนเราว่าไหมว่าแบบว่าเนี่ยเวลาที่เรามาเนี่ยมันอันตรายนะมันอันตรายนะแฟนหนูว่ากันหรือเปล่า
ไม่มีแฟน
เฮ้ยมันเป็นไปได้หรือขั้นตอนการที่เราแบบมาเจอยุงเนี่ยพอพอยุงมันกัดเลือดเรา แล้วไปกัดเลือดแฟนเนี่ยเราเป็นห่วงเขาไหม
ไม่เป็นห่วงค่ะเพราะไม่มีแฟน
ว้ายอะไรกันวะเนี่ยเออคนนี้มีแฟน
อุ้ยนี่นี่ลิงเป้าละ
คนนี้
ลูกจบไหมพี่จบยัง
เฮ้ย
ครับแล้ว
แล้วเนี่ยเวลาที่เขาจะมาเป็นอาสาสมัครเป็นคนของสำนักอนามัยเนี่ยอันนี้ต้องจบจากที่ไหนอาจารย์
น้องเขาจบสาธารณสุขค่ะ
จริงๆจบจากที่ไหนไม่สำคัญนะครับสำคัญว่าผมจะจบที่คุณนี่แหละครับ
ไปอย่างงี้
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เนี่ย
โอ้ยพี่เฮียหนังอาหลองเลยไอ้เฟรมหนังอาหลองอ่ะ
คนเราได้ผลจริงอะตายุง
ได้ผลเลยตาปลายุงมาแล้วอ่ะ
ตาแดงเลยตอนนี้ตาแดง
ตาแดงแล้วอ่ะตาแดงๆอยู่มาเนี้ยน้องแหงน้องเจ็บหัวเข่าแล้วอ่ะ
ฮะ ใช่เหรอเพลงเจ็บหัวเข่าเหรอ
เจ็บหัวเข่าเลยอ่ะ
มีชาวบ้านร้องเรียนค่ะพี่
ว่า
ว่า
อยากกินแตงโม
อยากกินแตงโมหน้าตาพี่เหมือนเป็นคนมีแตงโมติดตัวมาด้วยเหรอวะ
โอ้นั่นมันบักแตงโมเอ้ยโอ้นั่นมันบักส่งโอ
มึงพอจะรู้ตัวไหมว่าเพลงที่มึงร้องก็สิบปีแล้วนะยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลย
นี่ชาวบ้านร้องเรียนคุณป๊อปนะคะอีกรอบนึงลูกอีกรอบนึงให้เขาได้ยิน
อยากกินแตงโมแตงโมแตงโม
เฮ้ยมึงไปหานะเบิ้มนี่เอารถเอาเอาตังค์ทั้งสองแสนในรถตู้มาซื้อแตงโมให้น้องกันดิ
อยาก
มียุงเป็นแฟนไม่อยากโดนยุงกัดแล้วเจ็บเป็นไข้เลือดออก
โอ้ยมึงก็เห็นคนที่เขาเข้าไปในในถ้ำนี่ก็เรียกว่าถ้ำหางลิงว่ะ
อ่า
แล้วมึงรู้ไหมเขาตายเพราะอะไร
เพราะอะไร
ยุงเข้าไปกัด
อ้าวตลก
อ่ะมึง
อุ้ย อุ้ยกบเปล่า เฮ้ย
เขาแค่เดินไปบอกตรงกลางว่าอยากกินแตงโมถ้าคนไทยทุกคนมีขนดกยุงจะไม่กัด
เอางี้มึงเคยโดนยุงกัดหัวไหม
เคย
อ่ะทฤษฎีนี้กูว่าทิ้งได้เลยนะ
More moments later.
ไข้เลือดออกเนี่ยอย่างที่เราบอกไว้เลยคือยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องป้องกันนะครับเพราะว่าตัวยุงเนี่ยไม่มีวันหายไปจากโลกใบนี้แน่นอนนะจ๊ะมันจะอยู่วนเวียนกับพวกเราแบบนี้ไปอีกเป็นแสนเป็นล้านปีนะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันจึงดีที่สุดนอกจากปฏิบัติตามสามกห้าปหนึ่งขอแล้วเนี่ยก็สามารถทำควบคู่กันไปก็คือการฉีดวัคซีนนะครับสามารถป้องกันได้ถึงสี่สายพันธุ์วัคซีนสามารถลดอาการรุนแรงของโรคแล้วก็ลดอัตราการนอนโรงพยาบาลถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะสามารถปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลก่อนที่จะรับการฉีดวัคซีนได้นะจ๊ะคนที่เป็นโรคไข้เลือดออกและเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหอาการมันทรมานสุดๆ
นี่ไงเรามีเราเขาเรียกว่าอะไรมีผู้ประสบเหตุแล้ว
และเขาจะต้องมาเจาะเลือดเรากับไอ้ป๊อกป๊อกอะค่ะ
ใช่ทุกทุกวัน
ทุกวันป๊อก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 
แล้วเขาบอกมันมันปวดตัวมันแบบ
ใช่นี่อย่าไปพูดกับใครต่อนะ ตอนน้องจะเป็นนะหมอดูเตือนแม่ อายุสิบห้าลูกมีเกณฑ์เลือดตกยางออก
ใช่ใช่หมอดูที่พูดว่าอายุสิบห้าให้ออกมาเป็นสาวลำวงมาเต้น
ลำวงวับวับแบมแบม
ทุกคนจริงจังอะอย่าบอกใครนะรู้กันแค่นี้นะ
จริงจังจำกันเปล่า
หมอดูบอกว่าอย่าให้ลูกเนี่ยเลือดตกยางออกเด็ดขาดมีโอกาสถึงชีวิต
แ
ม่หนูไม่ให้หนูออกจากบ้านเลยเพราะกลัวหนูโดนรถชนปรากฏว่าหนูโดนยุงกัดไปไข้เลือดออก
เป็นเพราะอยู่ในบ้านด้วย
โดนยุงกัดที่บ้านด้วย
ปิดบ้าน
นี่ไงเพราะว่าแม่ปิดบ้านแต่แม่ไม่ยอมปิดฝาหม้อไง ฝาน้ำมันขังไง
แล้วแม่ไม่ยอมเปลี่ยนน้ำทุกเจ็ดวัน
ไอเฟรมปิดฝาหม้อยัง เนี่ยเช้าไอ้เหี้ยแล้วตีสองไม่นอนเล่นเกม
แล้วเล่นกับใคร
แล้วกู
เขาทำจริงจังมากเหมือนร้านอาหาร
อันนี้อันนี้ใครทำอ่ะจ๊ะแม่เป็นฝีมือใครจ๊ะพี่ตาเหรอของพี่ตาเหรอจ๊ะ นกอยู่ข้างพี่ตานะจ๊ะ
นกอยู่ข้างพี่ตานะคะเลิศๆเลยอ่ะ
อืม อร่อย กากหมูเจียวแม่นี่สุดๆจริงๆเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวที่ปาจินที่ที่เคยไปกินจำได้ไหม
ใช่
ร้านนั้นน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวใช่ที่มัน feel ก๋วยเตี๋ยวโบราณ
อร่อยมาก
อร่อย
โอ้นี่ดูเขากินแบบเล็กๆ
เล็กๆเลย
เพราะว่าเขากินไปแล้วชามหนึ่งตอนที่เราไปถ่าย
Ten minutes later.
ไปขอบคุณพี่ตาหน่อย อาหารอร่อยมาก
อิ่มหนำสำราญเลยอ่ะ
พี่ตาจ้าพี่ตาจ๋าเรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าระแวกชุมชนตรงนี้นี่คือ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
สุดยอดเลยไม่เห็น
แล้ว
เลย
อะไรอ่ะพี่ป๊อปแล้วก็พี่ตาไปแป๊บเดียวพี่ป๊อปจัดการเสร็จเรียบร้อย
อ๋อหนูไม่ได้จัดการอะไรเลย เมื่อกี้นั่งกินแตงโมกันอยู่
พีมจัดการเลย
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
ใครทำแม่
พี่นีพี่นีพี่สาวนั่นน่ะนั่นนั่นนั่นไปเลย
พี่สาวพี่ตาเหรอ
ใช้ใช้ใช้ฝีมือหรือใช้อะไรพี่นี
ใช้ฝีมือหรือใช้รสดีแม่
ใช้หมดเลยนะอร่อยนัวเขา
อ่ะอย่างนี้ย้ำกันอีกหนึ่งรอบว่าไข้เลือดออกอันตรายมากนะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่ป้องกันอะไรเหล่านี้ได้แล้วทั้งหมดเนี่ยก็จัดการรอบบ้านให้ดี
ถูก
สองคือกับตัวเองก็จำเป็นถ้าใครอยากป้องกัน
ปรึกษาแพทย์ได้เลย
ใช่
ในฐานะของคณะทำงานชุมชนและการเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร ก็ขอพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
โอ้โหเรามาเป็นทางการเลยอะ
วันหนึ่งอะผู้ว่าอาจจะ
นี่แหละตำแหน่งเขารออยู่แล้ว
จังไหนวะ
เฮ้ยเนี่ย
คนกำลังคนกำลังจะเข้าเออ
เข้า key message สำคัญอันไหนแล้วเราฝากเราฝากกับคนทั่วประเทศ
ก็คือดูแลตัวเอง ดูแลบ้านตัวเองให้สะอาดเรียบร้อย ไปรับวัคซีนป้องกันไข้เลือดออก เราจะปลอดภัยจากไข้เลือดออกทั่วประเทศจะมีความผาสุก
โอ้ยสุดยอด
ขอบคุณแม่ครับขอบคุณขอบคุณพี่น้อยด้วยนะพี่น้อย
พี่น้อยนะครับ
อยากให้พี่น้อยนะครับแม่ฝากถึงคนทั้งประเทศแล้วพี่น้อยฝากถึงสามีพี่น้อยหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
บ้าน
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อะไรบอกว่าไม่มี
กูบอกแล้วทรงนี้มีแน่นอน
ฝากฝากบอกพี่ป๊อปพี่ป๊อปคือในฐานะที่เป็นของสำนักงานโรคติดต่อของสำนักอนามัยกรุงเทพนะคะก็อยากจะฝากบอกในกรณีที่เป็นไข้เลือดออกนะคะสามารถที่จะประสานได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขของใกล้บ้านแล้วก็สำนักงานเขตเพื่อที่ทางศูนย์บริการสาธารณสุขกับสำนักงานเขตนะคะจะได้เข้าไปจัดการดูแลในส่วนของตัวคนไข้แล้วก็ส่วนในในการควบคุมโรคก็คือสำรวจลูกน้ำยุงลายนะคะ
ก่อนจะจากกันไปตรงนี้เราจะมีหนึ่งบทเพลงจากพี่น้อยเพื่อที่จะเป็นการปิดเทปของพวกเรานะครับ
โดยจะมีพี่ตาเป็นแดนเซอร์
ใช่ใช่
ให้พี่ตาร้องให้พี่ตาร้องเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะเป็นแดนเซอร์ให้ได้ไหม
ขอหนึ่งเพลงขอหนึ่งเพลง
ยุงยุงยุงน้องเคยเห็นยุงหรือเปล่ามันตัวเล็กไม่เบา ตาโหมกยาวๆเรียกว่าปากมีมีจริงไหนวะโอ้ย
บุษบาตา
คมมาผมยาวเติบโตเป็นเศร้า โอ้โหนี่ไม่มีเพลงเขาก็เต้นได้นะคนเนี้ยไม่เอาเพลงเลยเหรอแม่ไม่เอาเพลงเลยเหรอเดี๋ยวนี้
แม่
อะไร อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงว่าพวกเวมเพื่อนไม่เอาด้วยเลยนะ
บอกแวก